หนึ่งหนึ่งกลยุทธ์หรือหนึ่งวิธีการทางจิตทางใจเราอะค่ะแต่สิ่งที่สำคัญเรามองดีๆเอาแบบตรงไปตรงมาของนักธุรกิจอันนี้เอามาให้แบบเกิดจากพลังงานของพาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ทำไมพาหรือพี่นาหรือใครต่อใครยังไม่ถึงกำหนดถึงปิดได้พี่ลุง ทำไมยังไม่ถึงกำหนดบางคนปิดได้บางคนเฉียดฉิวพอดีเป๊ะหรืออะไรก็ตามเพราะคุณสังเกตดีๆถ้าวันนี้ครูอะค่ะให้พามาเปิดบิน ห้าพัน กล่อง พาต้องหอบเงินเป็นล้านมาจ่ายบริษัท สอง ห้าพัน กล่องพาไม่มีทีม ครูถามว่าพาจะมีกำลังใจในการขายของไหม ไม่มีแน่นอน เปิดไปแล้วของกองของจมไม่มีคนช่วยขายแน่นอน พอถึงกำหนดอายุสามปี หมดอายุ ชา ห้าพัน กล่องไม่มีคนช่วยขายไม่มีทีมงาน แต่คุณฟังดีๆนะคีย์อยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ข้างล่างเราจะมองขึ้นไปข้างบน ว่าเราอะ อยากได้แบบไหน เราต้องการไปยังไงเราเอาจริงไหมครูค่ะจึงจัดการให้แบ่งครึ่งหนึ่งฟังดีๆนะคะเราจัดการแบ่งห้าสิบห้า สี่สิบห้าทำไมเราไม่แบ่งห้าสิบ ห้าสิบเพราะถ้าเราแบ่งห้าสิบ ห้าสิบคุณได้เปรียบบริษัททันที เพราะคุณอาจจะอยากได้เรทที่ดีแล้วเปิดห้าสิบหลังจากนั้นพิจารณาตัวเองแล้วขายดีขายขายไม่ดีเลิกดีกว่าคุณเลิกได้เลยโดยที่คุณเอาเปรียบคนที่เขาจ่ายเต็ม ครูจึงต้องให้คุณมัดจำมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องจ่ายห้าสิบห้าในครึ่งแรก เพราะถ้าคุณไม่ทำบริษัทกินของคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ win-win เพราะคุณได้ราคาที่ถูก ถูกต้องไหมคะ สองในหลังจากนั้นประมาณห้าเดือนคุณจะพิจารณาได้ละว่าคุณทำเต็มที่แล้วคุณมีทีมงานหรือยังคุณพร้อมที่จะเอาเงินมาปิดครึ่งหลังภายในห้าเดือนไหมอันนี้หมายถึงจุดสูงสุดนะคะ คุณดูนะ ของที่คุณเอาไปครึ่งแรกแม้คุณจะขายได้ไม่หมดหรือหมดครึ่งหลังที่คุณมาปิดหรือพามาปิดหรือพี่นามาปิดหรือใครก็ตามมาปิดเขาไม่จำเป็นต้องเอาของวันนั้นค่ะ เขาเขาไม่จำเป็นต้องเอาของไปปนกับของที่เขายังขายไม่หมดค่ะเพราะของที่อยู่ในมือเขาสามารถขายต่อไปได้อีกสามปี เขาปิดหนึ่งเขาได้ตำแหน่งสองของไม่กองเพราะเขาขายของเก่าเขาได้สามปีเอ้ยห้าปีนะคะสามปีสามปีพูดผิดสามปีนะคะ
แล้ว
ยังไม่ถึงสามเดือนสองเดือนหมดแล้วเห็นไหมคะนี่คือจะทำให้คนขายอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขายได้นี่หว่าพลังใจมันมาฟังนะพอพลังใจมันมามันไม่ห่อเหี่ยวกับของที่กองโอ้โหห้าพันกูจะขายใครแล้วโอ้โหหมดอายุสามปีแล้วยังไงพอพอใจห่อเหี่ยวมันไม่หมดไงพอมันไม่หมดครูมองเลยค่ะว่าทำยังไงให้เขามีพลังใจที่จะเคลื่อนย้ายตัวเอง เราก็ให้เขาเปิดแค่ห้าสิบห้าเอาของไปครึ่งหนึ่ง คุณคะเขาใช้เวลาไม่เท่าไหร่เขาก็หมดเขาก็มีเงินมาปิดแล้วส่วนที่ปิดฟังให้ดี พอมาปิดปุ๊บพาไม่จำเป็นต้องหอบของครึ่งหลังไปบ้านเลยค่ะ ถามว่าฝากไหมจะเรียกว่าฝากหรือไม่ฝากแล้วแต่คุณจะเรียกเอาที่สบายใจแต่พี่ลุงมีหน้าที่ที่จะเคลื่อนย้ายของตามล็อตที่มาของเรามาเร็วมากสิบวันวันผลิตคุณไปดูได้เลยนะคะข้างกล่องสิบวันตีผลิตใหม่หนึ่งแสนหนึ่งแบบไม่ถึงสิบวันตีวันผลิตใหม่แล้วไปดูข้างกล่องได้เลยว่าจริงไม่จริงนั่นหมายความว่าอะไรพาไม่จำเป็นต้องหอบของครึ่งหลังกลับบ้านทั้งหมดพี่รุ่งก็ไม่ได้มีหน้าที่ฝากของแต่พี่รุ่งมีแค่หน้าที่ปล่อยของทุกวันฟังดีๆพี่รุ่งไม่ได้ขายของให้พานะคะพี่รุ่งขายของตัวพี่รุ่งเอง
วันนี้เพิ่งปล่อยของให้กับ ซี อี โอ น้องทรายนะคะ มาเลเซียค่ะ
อ่ะกรี๊ดเห็นไหม
กรี๊ดนะคะ
ซึ่งน้องปิดก่อนหน้านี้คุณฟังดีๆนะ
ปิดไปแล้วแต่ว่าของน้องเพิ่งได้นะคะแล้วน้องก็สรุปมาเพิ่งก็เลยเตรียมส่งไปเมื่อเช้า
ถูกต้อง อ่ะนี่คือหน้าที่พี่ลุงพี่ลุงไม่ได้มีหน้าที่อุ๊ยฉันเอาของพาไปให้น้องทรายก่อนไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่พี่ลุงหน้าที่พี่ลุงคือรับของจากบริษัทตามที่พี่ลุงเปิดสมมติพี่ลุงเปิดหนึ่งแสนพี่ลุงก็ต้อง
นะคะ
ขายหนึ่งแสนออกไปให้หมดโดยที่ไม่ได้คิดว่าพาฝากไว้ครึ่งนึงพี่นาฝากไว้ครึ่งนึงไม่มีใครฝากค่ะ แต่เขามีสิทธิ์ที่จะจ่ายเงินแล้วไม่เอาของไปเพราะเขาต้องการเอาของเมื่อไหร่ก็ได้ที่สดสด สมมุติว่าพาโอ้ยจ่ายเงินไว้แล้วเป็น ซี อี โอ สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครพี่ลุงไม่บังคับพาเลยว่าพาแกต้องรีบมาเอาภายในห้าเดือนนะไม่ พาสามารถขายไปอีกสามปีค่ะแล้วถึงมาเอาของก็ได้ เพราะพาก็จะได้ของสดใหม่ทันที นี่คือวิธีการทำให้ของไม่มีวันไปกองอยู่กับใครแม้กับพี่ลุงก็ไม่กองเพราะอะไรคนใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลาคนมาปิดมาเปิดเกิดขึ้นตลอดเวลาของครึ่งนึงถูกหลั่งออกตลอดเวลา นี่คือวิ